เรามาพูดถึงดาวดวงสุดท้ายที่อยู่ในกลุ่มของดาวตรีเทพนะคะ ได้แก่ดาวเสาร์นั่นเอง และดาวเสาร์ก็ได้ย้ายไปแล้วนะคะ ถ้าคุณเจอคลิปนี้ ดาวเสาร์ได้ย้ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ย้ายตั้งแต่วันที่ สิบเก้า นะคะ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และย้ายเข้าสู่ลัคนาราศีมีนนั่นเอง อย่างไรก็ตามค่ะ ก็จะมีคำโบราณกล่าวไว้ว่า ทายโทษทุกข์ทายเสา อุ๊ย ใจคอไม่ค่อยสู้ดีแล้วใช่ไหมคะ แต่บอกได้เลยนะคะ ก็ไม่ได้แบบต้องกังวลอะไรขนาดนั้น เราไม่ได้มีดาวเสาร์ดวงเดียวซะเมื่อไหร่ล่ะ และเขาก็เขาอาจจะทำมุมเข้าหาเราบ้าง แต่เราก็คงไม่ได้โดนอะไรหนักหนาสาหัสหรอก เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเรายังมีดาวดวงอื่นที่อุ้มชูดวงชะตาของเราอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตกใจนะคะ บางคนรู้สึกว่าพอฟังหลายๆที่แล้วตกใจ ตระหนกตกใจ ทายโทษทุกทายเสาแต่ก็ไม่ได้ทุกขนาดนั้นนะคะ ทีนี้จริงๆแล้วอ่ะ ดาวพระเสาร์เนี่ย ถึงแม้ว่าใครจะกลัวกัน แต่จริงๆแล้วคือบททดสอบมากกว่าค่ะ เช่นบางคนก็มองว่าคือดาวแห่งความทุกข์ แต่เปล่าเลยค่ะ เป็นบทเรียนประสบการณ์ใหม่ๆ ความอดทน บทเรียนชีวิต เมื่อจรมาทับดาวใดอะนะคะ ชีวิตก็อาจจะพบเจอกับสิ่งที่เรียกว่าความท้าทาย ทั้งกายใจและก็โชคชะตาที่อาจจะดูเหมือนกับว่าเราต้องพิสูจน์ความสามารถของเราเท่านั้นเองนะคะ แหม ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ มา เดี๋ยวจะทายให้ฟังว่าเป็นอย่างไรนะคะ ทีนี้เรามาว่ากันที่โชคชะตาลัคนาราศีเมื่อดาวพระเสาร์ยกย้ายกันดีกว่า ดาวพระเสาร์จะยกย้ายเนี่ยจะอยู่ประมาณสองปีครึ่งนะคะ มาเรามาว่ากันแต่ละลัคนาราศีจากนี้เป็นต้นไปกับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู กังวลหรือเปล่ากับดาวเสาร์ย้ายแล้วนะคะ ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่นั่นหมายถึงดาวตรีเทพและดวงสุดท้ายคือดาวเสาร์ได้ยกย้ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณน่ะกำลังเผชิญอยู่แล้ว ดังนั้นอย่าไปตระหนกตกใจ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยไม่ได้แบบว่าจะแผงฤทธิ์แผงเดชกับคุณนะคะ และคุณยังมีดาวดวงอื่นเนี่ยคอยดูแลอุ้มชูดวงชะตาของเราอยู่ ดังนั้นอย่าไปกังวล ใช่ค่ะ ต้องยอมรับแบบนี้ จะพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ให้คุณเข้าใจง่ายๆ ดาวตรีเทพก็คือดาวดวงใหญ่นะคะ คือราหูนะคะ พฤหัสแล้วก็เสาร์นานๆรอ อุ้ย เขาเรียกว่านานทีสามดาวใหญ่ๆจะโคจรยกย้ายพร้อมกัน แล้วเดือนเดียวกันอีก โอเค ใช่ เราไม่ได้เจอบ่อยๆ แต่ ในแต่ละดวงถ้าแยกออกมาเนี่ย เราเจออยู่แล้วค่ะ และชาวราศีธนูนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยอยู่กับเราสองปีครึ่ง เออ ราหูปีครึ่ง พฤหัสหนึ่งปี ดังนั้นเราเจออยู่แล้ว เพียงแต่ว่าบางครั้งเราก็นึกได้หรือจำไม่ได้เท่านั้นเองนะ เราผ่านมาแล้ว เราเคยผ่านมาแล้ว คุณยังผ่านมาได้เลย แล้วทำไมคุณจะผ่านไม่ได้อีกนะ มา ชาวลัคนาราศีธนูฟังทางนี้ ดาวเสาร์เนี่ยนะคะ คือดาวพระเสาร์เนี่ยย้ายเข้าสู่เรือนพันธุของคุณเอง อ่า พันธุคืออะไร แหม บ้านที่ดิน อสังหา ที่พักที่อยู่อาศัย นั่นแหละค่ะ ช่วงนี้ก็จะส่งผลให้คุณน่ะต้องใช้ความคิดนะ ดาวเสาร์เนี่ยจะไปทำ ทำงานกับความคิด ความคิด ความอ่าน ความกังวลนะคะ ในเรื่องของการหาเงินหาทอง การดูแลค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องรถราม้าช้างบ้านและพาหนะ ทุกสิ่งที่เป็นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะ ใครที่เช่าคอนโดอยู่รู้สึกว่าแพงเกินไป ก็อาจจะยกย้ายตัวเองไปหาที่ที่ราคาถูกกว่านี้ หรือบางคนอะเปลี่ยนที่อยู่อาศัยดีกว่านะคะ จากเช่าก็เป็นซื้อบางคนจากซื้อเป็นเช่า อารมณ์ประมาณนี้เลยนะ ก็จะมีเรื่องของการคิดแล้วก็วางแผนมากหน่อยจากปกติคิดน้อยหรือไม่คิด แต่ตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าต้องวางแผนและ บางคนอาจจะมีการซื้อรถเกิดขึ้น หรือรถมันเสียซ่อมไม่ไหวแล้ว หรือซ่อมจนหน้ามืดแล้วซื้อใหม่นี่แหละค่ะ ก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายแบบนี้ และมันก็จะพัวพันกับค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคนในบ้านด้วยนะ ก็อาจจะบางบางเขาเรียกว่าบางทีคุณอาจจะต้องมีการปรับปรุง รีโนเวทบ้าน ซ่อมแซมบ้าน ต่อเติมขยับขยาย ต่อออกไป หรืออาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่าปรับภูมิทัศน์ของบ้านให้ดูแบบว่าสบายใจมากขึ้นก็ได้เนาะ คุณอาจจะมีเรื่องราวของการปรับเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ การโต้เถียงกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะเปรียบเหมือนร่มโพร่มไทรเนาะ หรือคนอายุมากๆ เปรียบเหมือนบ้าน เปรียบเหมือนอสังหา เปรียบเหมือนแผ่นดินที่ดินเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ ปู่ย่าตายาย คนมีอายุคุณพ่อคุณแม่ ระมัดระวังนะคะว่าเวลาสื่อสารกันน่ะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยมีเมตตาต่อกันนะคะ อ่ะ เพราะว่าบางทีเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมท่านคิดแบบนี้ เราคิดแบบนี้นะคะ แต่ถ้าคุณสามารถที่จะเขาเรียกว่าจัดการระบบความรู้สึกของตัวเองได้ จัดการความคิดได้ ใจเย็นๆลงได้เนาะ มันก็จะทำให้คุณไม่หงุดหงิดค่ะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น คุณจะมีดาวเสาร์มันจะเล่นงานเกี่ยวกับของเก่า คนอายุเยอะ บ้าน บ้านเก่า รถเก่า การซ่อมแซม อารมณ์ประมาณนี้ คุณไม่รีบซ่อมก็ไม่เป็นไร แต่คุณก็อาจจะติดค้างในใจว่าเออเดี๋ยวมันต้องมีเรื่องใช้เงินเนาะอ่ะแผนการต่อไปแผนการต่อไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมาก เพราะบางดวงชะตามันก็จะมีแผนของการซ่อมแซมอยู่แล้ว เพียงแต่จะซ่อมเล็กซ่อมน้อยนะคะ หรือการใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องเราเหล่านี้ก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เราไปเจาะในภาพรวมของในด้านอื่นๆกันบ้าง ก็ต้องยอมรับว่าก็ไม่ได้เสียซะทีเดียวเนาะ แล้วก็ชาวลัคนาราศีธนูเป็น ลัคนาที่ดี เป็นหนึ่งในความเฮงของสี่ลัคนาราศีที่ด้านเฮงนะ โชคลาภก็มีนะ แต่ว่าพอได้โชคมามันจ่ายไง เออ จ่ายต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะกันเรื่องของดวงการงานสักนิดนึงดีกว่าว่าการงานจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าใครอยากฟังในเรื่องของดาวดวงอื่นหรือภาพรวมที่สรุปเอาไว้ทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะ แต่อันนี้แยกมาเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยทุกคนกลัว ก็เลยอยากจะมาพูดให้บอกว่าเอ้ยมันจะเล่นงานคุณแบบนี้เท่านั้นเองนะคะ อืม ทีนี้ถ้า เอ่อ ดาวเสาร์เนี่ยนะคะ ถ้าคุณระมัดระวังความคิดระวังคำพูดไม่กระทบกระทั่งมันก็จะผ่านไปได้เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยู่ในครอบครัวนะคะ ในเรื่องของการทำงานค่ะ ใครที่ทำธุรกิจกงสีสืบต่อเกี่ยวกับเรื่องการต่อยอดธุรกิจของบรรพบุรุษอ่านะคะ บอกได้เลยนะ คุณจะคุณจะขยับขยาย คุณจะใช้ความทันสมัยเข้ามาบริหารการตลาดการค้าของคนรุ่นปู่รุ่นพ่อก็ต้องถามเขาเนาะ ใครอยากจะจัดระเบียบการทำงานใหม่ให้ร่วมสมัย บ้านค้าขายทำขนมอยากทำให้ร่วมสมัยประดิษฐ์ประดอยให้ดูแบบว่าซื้อง่ายขายคล่องแบบที่เดี๋ยวนี้ขนมชั้นเขาก็จะมีเอ่อท็อปปิ้งนะ หรือว่าข้าวเหนียวอะไรก็จะมีท็อปปิ้งใส่กระทงเล็กๆ คุณก็อยากจะทำให้ร่วมสมัยหรือทำเป็นชุด box set หรือทำเป็นของขวัญ บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเขาจะบอกอุ๊ยทำไมต้องมาทำแบบดัดแปลงความโบราณของเขาเอ่อดัดแปลงความเป็นเอกลักษณ์ของการสืบทอดนะอ่ะคุณก็ต้องอธิบายอารมณ์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจกงสีอ่ะอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อการพูดคุยการวางแผนการปรับเปลี่ยนการประยุกต์ก็ต้องมีมากหน่อยนะคะ ทีนี้ใครที่เอ่ออยากทำนะคะเขาเรียกอยากเขาเรียกว่าอยากทำลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคะ แนะนำให้บอกผู้หลักผู้ใหญ่หรือขอคำแนะนำหรือขอคำอวยพรจะดีที่สุดนะคะ ธุรกิจการค้านะดาวเสาร์ไม่ได้ไปเล่นงานอะไรตรงนั้นมากมาย เพราะฉะนั้นคุณก็ปลอดโปร่งก็ทำลุยไปได้เลยค่ะ อยากไปต่างประเทศเอาไป อยากเอ่อเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ไม่ได้ไปแตะนี่ ดาวเสาร์มาแตะเรื่องนี้เท่านั้นในคลิปนี้เราพูดแค่ดาวเสาร์เนาะคุณจะได้เข้าใจว่าทายโทษทุกทายเสาร์เนี่ย คุณจะได้ไม่ต้องซีเรียสไงอันนี้แบบว่าพูดกันแบบชาวบ้านชาวบ้านเนาะทีนี้เรามาในเรื่องการเงินนะคะ การเงินก็เนี่ยแหละค่ะ มันก็จะถูกใช้ไปกับการซ่อมแซมนะรถเก่าไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนนะหรือทนซ่อมก็อ่ะสู้ราคาอะไหล่กันไปนะคะ ขยับขยายอะฝนตกอะหลังคารั่วอุ้ยมีรายจ่ายจีปาถะเข้ามานะคะ และในเรื่องของ ภาพรวมด้านอื่นดีหมดนี่นะ มันมีแค่แตะเรื่องนี้นะ แต่คุณก็ยังมีเกณฑ์ในด้านของการเงินที่จะเข้ามา จนส่งผลให้การเงินของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนักนะ เพราะว่า ชาวลัคนาราศีธนูถือว่าเฮงมากๆนะ อ๋อ และดาวพฤหัสก็อยู่เข้าสู่เรือนปัตตนิ อืม ไม่ ไม่มีผลนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็จัดการไปได้เลยนะ ชีวิตคุณภาพรวมถือว่าดี ทีนี้มาด้านของความรักนะคะ ความรักนะคะ คนที่เป็นคู่รักก็เอาละค่ะ ถึงเวลาชัดเจนแล้ว จะซื้อเรือนหอปรับปรุงเรือนหอนะ เออ บรรพบุรุษยกบ้านให้ อาจจะต่อเติมบ้านก็ต้องขอ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายจะขอดัดแปลงเป็นเรือนหออะไรก็ว่ากันไป ประเพณีอยากทำแบบนี้ อยากแต่งในกรุงเทพไม่อยากแต่งต่างจังหวัด อ้าวคนต่างจังหวัดนะ พ่อปู่ย่าตายายก็บอกว่าอยากให้แต่งต่างจังหวัด ไอ้เราก็อยากแต่งกรุงเทพ <laughs> ก็จะอยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคู่รักอ่ะก็คุยกันให้ดีๆ เรื่องการมั่นหมาย ทำขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ พบกันครึ่งทางนะ แต่ก็ดีใจด้วยนะคะ กับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การซื้อเรือนหอ การซื้อรถ การซื้อบ้าน การซื้อเคหสถานเพื่อสร้างอนาคตดีใจด้วยนะคะ คนโสดนะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอความรักค่ะนะคะ แต่ว่าความรักของคุณน่ะก็ต้องคุณจะเจอคนที่แบบว่ามีความเป็นผู้ใหญ่นะ หัวโบราณนิดนึงนะคะ แต่ก็ดีค่ะ ทำให้เราได้มุมมองคำแนะนำจากแฟนของเราได้เสมอดีใจด้วยที่คุณจะได้พบเจอความรักนะคะ กับคนอายุมากกว่า ส่วนคนที่มีครอบครัวนะคะ ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่า อืม รู้สึกอยากต่อเติมห้องให้ลูก หรือว่าลูกย้ายนะ ไปดู เอ่อ หอพัก หอเรียน ย้ายโรงเรียน ย้ายที่พักอาศัย หรือย้ายจากบ้านไปสู่คอนโดใหม่ มันก็จะพันผูกผูกพันอยู่กับอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้อะค่ะนะคะ ส่วนการเงินนะ ขอแวบมานิดนึง ใครที่อยากจะค้าขายที่ดิน ขายที่ดินที่เป็นของบรรพบุรุษนะคะ จุดธูปบอกหน่อยนะคะ หรือบอกคุณพ่อคุณแม่นะ แล้วก็ขอราคาที่ท่านปรารถนาที่จะให้เราขายนะ ถ้าขายได้มากกว่าราคาที่ท่านตั้งเอาไว้ ท่านจะมีความสุขมากนะ แต่ถ้าขายด้วยความร้อน ร้อน ร้อนต้องรีบใช้เงินน่ะ คุณจะได้ราคาที่ไม่ดี แล้วก็อาจจะสร้างปัญหาเกิดขึ้นในภายหลัง แล้วมีการพูดถึงไปตลอดชีวิตได้นะ อ่ะ ต้องระมัดระวังค่ะ นี่คือภาพรวมของลัคนาราศีธนูจริงๆแล้วไม่มีอะไรค่ะ ดาวเสาร์แตะแค่เรื่องนี้ แล้วก็ไม่ได้แตะแบบทำให้คุณแย่ด้วย มันเป็นการแตะเพื่อต่อเติมขยับขยาย รถเก่าซื้อรถใหม่มันก็ดีต่อเราเนาะ อืม ก็วางแผนการเงิน บ้านทรุดโทรมก็ซ่อมแซมเนาะ ห้องไม่พอขยายให้บุตรลูกมีลูกเกิดใหม่ขยาย มันคือการจุดปรับเปลี่ยนชีวิตจากเท่าเดิมให้โตขึ้น ดังนั้นเมื่อไหร่ที่มันโตขึ้น มันก็หมายถึงการเงินที่จะต้องขยายออกไปด้วย ดังนั้นแนะนำว่าวางแผนการเงินดีๆ วางแผนการ จะทำโครงการหรือโปรเจกต์ต่อไปเรื่อยๆอย่างไรมากกว่านะคะ เชื่อว่าคุณผ่านไปได้แน่นอนนะคะ ลัคนาราศีธนูเน้นย้ำนะคะ คุณไม่ได้มีดาวดวงเดียวนะ ไม่ต้องไปตื่นเต้น ไม่ต้องไปแบบตีอกชกตัวกับดาวเสาร์ให้มันมากนักนะคะ มันยังมีดาวดวงอื่นด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot เอาไว้ด้วยนะคะ คลิปเต็มคลิปแยกคลิปลัคนาราศีเกี่ยวกับดาวราหูดาวพฤหัสทำไว้แล้วไปดูได้เลยนะคะ ประกอบกันนะคะ แต่ให้รู้ไว้ว่าคุณเป็นดาวเด่นในดาวเฮงของลัคนาราศีธนูนะเฮงที่สุดแล้วนะคะ ดีใจด้วยมีความสุขมากๆค่ะ ฝากกดติดตามช่องแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวของการทำนายทายทักโหราศาสตร์ตะวันตกโหราศาสตร์ไทย การสอนไพ่ช่องสมาชิกจะมีเรื่องของการสอนไพ่ยิปซีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยด้วยนะคะ แล้วก็ฤกษ์งามยามยามดีนะ แต่ละเดือนนะ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับผู้ใจดีที่แชร์คลิปนี้เป็นค่าครู ปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกคนนะคะ พบเจอเส้นทางของความสุข ราบรื่น ทำอะไรก็ราบรื่น วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ